เว็บไซต์ Apple Daily มีการรายงานมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งกลายเป็นไวรัลส่งต่อกันทั่วโซเชียลมีเดียของประเทศเวียดนาม โดยเชื่อกันว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการจัดให้มีการแข่งขันระหว่างพนักงานด้วยกัน โดยมีการจับคู่ชายและหญิงเป็นทีมเดียวกัน เกมที่เรียกว่าพวงองุ่นสยิว โดยในคลิปดังกล่าวจะเห็นว่าพวงองุ่นจะถูกวางไว้ที่บริเวณหน้าอกของพนักงานหญิง จากนั้นจะให้พนักงานชายคาบองุ่นทีละเม็ดใส่ปากฝ่ายหญิง โดยห้ามใช้มือ โดยแข่งกันว่าทีมไหนคู่ไหนจะหมดก่อนกัน ซึ่งมีพนักงานที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าขณะนี้ยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนว่าพนักงานชายและหญิงที่ปรากฏอยู่ในคลิปจะเป็นคู่รักกันหรือไม่ แต่ทั้งนี้คลิปเมื่อถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตเวียดนามเป็นจำนวนมาก โดยต่างมองว่าไม่ว่าชายหญิงที่เล่นเกมนี้จะเป็นคู่รักจริงหรือไม่จริง แต่การเล่นเกมที่ลักษณะแบบนี้ก็เกินไป และเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศอย่างชัดเจน อีกทั้งเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในที่สาธารณะ และค่อนข้างจะไม่เหมาะสมที่จะเล่นเกมที่เรียกว่าไร้ยางอายเช่นนี้ อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตบางส่วนที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าก็ดีเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายจะได้มีความสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น